สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านเดี่ยวระแวกนี้นะครับแถวเลียบคลองสองคูบอนหทัยราษฎร์ใกล้ จุดขึ้นลงทางด่วนจตุโชติไทยรามันนะครับหาระแวกนี้ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวหลังมุมในนะครับแลนซีโอถนนเลียบคลองสองนะครับ renovate สวยๆแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ ฟังก์ชันบ้าน4ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับเนื้อที่ 50.2 ตารางวา นี่จอดรถในบ้านได้1คันนะครับภายในตกแต่งไว้สวยหรูมากเลยนะครับ นี่อันนี้โถงชั้นล่างนะครับตกแต่งไว้ให้สวยหรูแบบนี้แถมเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เห็นนะครับแถมทุกรายการนะครับที่เห็นของใหม่แกะกล่องทุกชิ้นเลยนะครับ ครัวก็ built-in ไว้ให้แล้วนะครับนี่เคาน์เตอร์ครัว built-in ไว้สวยๆแบบนี้เลยนะครับเตาแก๊สแถมให้แล้วเครื่องดูดควันแถมให้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชั้น2นะครับชั้น2ห้องนอนใหญ่กว้างมากนะครับนี่แบบนี้